ครับเคสนี้ชื่อคุณยายเชยมงคุณดานะครับเป็นเคสเบาหวานแล้วก็หลอดเลือดสมองตีบครับได้รับรายงานว่า ควรได้รับการช่วยเหลือจากหมอครอบครัว แรกแรกเลยที่เห็นคุณยายเนี่ยก็คือคุณยายแขนขาอ่อนแรงทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยมากนะครับ แล้วก็ปัญหาที่ได้รับรายงานมาก็คือว่าเรื่องการกินยาของคุณยายนะครับมีการขาดยามื้อเที่ยง นะครับเพราะว่า ลูกสาวหรือว่าคนดูแลในบ้านเนี่ยไม่ได้อยู่ช่วงเที่ยง นะครับแล้วก็การช่วยเหลือตัวเองของคุณยายเนี่ยค่อนข้างน้อย นะครับในการที่จะลุกนั่งหรือว่าจะไปกินน้ำหรือว่าจะ ปัสสาวะอุจจาระเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนะครับถ้าอยู่คนเดียวทางทีมผมก็เลยได้ลงไป ทางทีมผมที่มีสหวิชาชีพนะครับทั้งเภสัชแพทย์ทันตะแล้วก็กายภาพได้ลงไปดูแลคุณยายครับ
เคสนี้นะครับเป็นเคส หญิงสูงอายุนะครับ นางเชยมงกุลดา 79 ปีนะครับ อยู่บ้านที่ 35 หมู่ 15 ตำบลคำเขื่อนแก้วนะครับอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็โรคประจำตัวนะครับ เป็น DM แล้วก็มีปัญหาเรื่องสโตรกนะครับ
คุณยายนี่มีโรคประจำตัวนะคะ เป็น DM แล้วก็สโตรกอ่อนแรงนะคะ เราก็ได้ เยี่ยมบ้านโดยใช้ทีม HomeMate นะคะ แล้วก็ประเมิน ADL สำหรับ ADL นี้คะแนนของคุณยายได้ 7 คะแนนนะคะ
ก็สำหรับเคสรายนี้ก็คงจะ ทีมSCT หลายๆท่านนะก็คงจะได้ลงไปด้วยไม่ว่าจะทีมทาง นักกายภาพบำบัดหรือว่าทางเภสัชนะครับ แล้วก็พยาบาลแล้วก็คงจะร่วมด้วยกับทีมใน SCT ในระดับตำบลนะครับ ก็คงจะได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยเพื่อติดตามดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออีก
ในทีมหมอครอบครัวของผมนะครับจะมีการสื่อสารกันหลายช่องทางนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องการโทรศัพท์ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องมีการเห็นภาพหรือว่ามีการส่งรูปภาพกันก็จะเป็นทาง LINE ครับทางทีมหมอครอบครัวของทีมผมจะมีกลุ่ม LINE ที่เป็น โดยเฉพาะกลุ่มนะครับ ทางหมอครอบครัวทีมตำบลก็จะส่งรูปหรือว่าส่งข้อมูลคุณยายมาให้ฟังก่อนเบื้องต้นแล้วครับเพื่อที่จะพิจารณารักษาต่อไป
ความทุกข์เข้ามาสู่กาย และหัวใจ ขอเพียงจำเอาไว้จะไปเพื่อดูแลทุกเวลาหมอครอบครัวคำสามคำย้ำเตือนใจให้รู้ว่า สิ่งที่มากกว่ารักษาคือเข้าใจ ไม่ว่าเธอ
ประเด็นที่เป็นปัญหาของคุณยายก็คือยังเป็นปัญหาเดิมอยู่คือเรื่องไม่มี caregiver คอยดูแลช่วงกลางวัน นะครับแล้วก็เรื่องการกินยาเนี่ยอาจจะต้องมีการช่วยเหลือการจัด เป็นช่วงเช้าเย็นเพื่อให้การกินยามันสม่ำเสมอมากขึ้น
รายงานมาทางหมอครอบครัวทางตำบลนะคะว่าเรามีเบอร์โทรมีหยังติดต่อนะคะ
ตรงนี้เรามี ตรงนี้ให้แล้ว
ค่ะ
สติกเกอร์ให้แล้วสามารถประสานได้
จะได้ รายงานคุณหมออำเภอเพิ่นต่อนะคะ
แต่ถ้าไม่มีปัญหาทีมตำบลจะลงมาทุก1 เดือน
อย่างที่ทีมทราบกันเนาะอสมคงทราบด้วยใช่ไหมครับ
นักบริบาล
นักบริบาลก็อสมของเรานักอสมนักบริบาลของเราคงทราบนโยบายนี้นะครับก็
ค่ะ ค่ะอสมนักบริบาล
เพื่อความยั่งยืนนะครับ ซึ่งในเรื่องของนโยบายในเรื่องการสร้างทีมหมอครอบครัวนะครับก็เป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับแล้วก็พวกเราก็ต่างเห็นพร้อมกันว่าเป็นนโยบายที่ดีนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับ
คุณยายสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ทุกเวลา
เป็นไงบ้างคะ
คำสามคำย้ำเตือนใจ
ครับเด้อ
อยากให้คุณหมอมาทุกวัน
หมอเช็คปอดเช็คหัวใจหน่อยเด้อครับเด้อ
ใจ
หายใจลึกๆคุณยาย
ตอนเช้านี่เนาะแม่เนาะแม่กินตัวนี้หลังข้าว
ตัวนี้
เออหลังข้าวแม่ก็ใส่ไว้เลยเป็นมื้อเช้า
สาม เหยียดขาเบิ้งมาเนี่ยโอเค มาเด้อ นักบริบาลเฮา
นี่มันก็เฮ็ดใส่
สมอนักบริบาล
เสา 10 แรง10อย่างน้อยแต่ว่าถ้าขึ้นได้ยังได้คือตอนนั้นคุณใหญ่แล้ว
นำมาใส่
โอ้มันก็แม่นแล้ว
หมอครอบครัวเฮาตอนนี้บ่ฮู้ว่าอสมเฮาเข้าใจว่าส่ำใดเนาะ แบ่งหลังคาเรือนชัดเจนเนาะค่ะ เบอร์โทรนี่โทรได้ตลอด24 ชั่วโมงนะคะ
ในความคิดของผมเนี่ยครับจากใจจริงครับ อยากให้อสม.เฮาแต่ละคนนี่แหละ เบิ่งบ้านเฮา ดูแลผู้สูงอายุ คนพิการ
ทีมอสมของเราทีมนักบริ หมอครอบครัวอสมนักบริบาลนะคะได้ติดตามเยี่ยม ก็ดูแล คนที่อยู่ในความรับผิดชอบของเรานะคะเกินความสามารถของเราก็สามารถที่จะติดต่อทางโทรศัพท์ ซึ่งจะให้ติดไว้ตามทุกหลังคาเรือนแล้วเนาะค่ะเนาะแต่24 ชั่วโมงค่ะ
เพราะดูแลที่คนไม่ใช่เพียงโรคภัย เมื่อเธอมีร่างกาย จิตใจและครอบครัวเชื่อมโยงกันหมอครอบครัวจะขอทำเพื่อรอยยิ้มที่สำคัญ ความสุขเธอคือความฝันที่ฉันต้องการ แม้ว่าใครอาจไม่เห็นงานของเรา จงอย่าเศร้า เพียงแค่เรามั่นใจ หมอครอบครัว
นโยบายหมอครอบครัวเป็นนโยบายที่ดี เป็นของขวัญสำหรับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ผู้บริหารทุกระดับให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็เน้นหนักในเรื่องนี้นะครับ ให้เรา ได้นำมาใช้ ได้นำมา พัฒนา แล้วก็นำไปดูแลประชาชนอย่างแท้จริง สิรินธรเองหลังจากรับนโยบาย เราก็มีการสื่อสารนะครับ ให้ผู้ปฏิบัติทุกระดับนะครับนำนโยบายไปปฏิบัติ อย่างจริงจังนะครับ มีการประชุมวางแผนนะครับ แล้วก็ดำเนินการนะครับ เราก็มีความภูมิใจนะครับที่จะ ทำงานและมอบบริการที่ดีนะครับ ให้กับประชาชนทุกๆคนนะครับ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี เสมือนหนึ่งว่าเป็นครอบครัวเดียวกันตลอดไป
เส้นทางอาจต้องเจอกับความกันดารแสนไกล เหนื่อยเพียงใด ก็ไม่ท้อขอเธอหายดี